ใต้ต้นพะยอมหลังบ้านค่ะทุกคน นี่จอมปลวกก็มีทำไมไม่มีเห็ดปลวกคะ ทำไมคุณถึงไม่เกิดเห็ดปลวกให้ฉันหน่อย อันนี้มันเหมือนเห็ดหน้าวัวนะคะทุกคน มันน่าจะกินได้นะอันเนี้ย เก็บไปก่อน เพราะว่าเราไม่มีโอกาสได้เข้าป่านะ คงไม่มีใครมาชวนไปเข้าป่าเก็บเห็ดหรอก นี่ค่ะ เราก็เลยอาศัยเก็บแถวบ้านข้างบ้านหลังบ้านแถวนี้มีเห็ดเยอะอยู่นั่นดอกหนึ่ง โอ้ยยุง ขนาดฉีดยากันยุงมาแล้ว นี่ค่ะทุกคนนี่ดอกหนึ่ง เห็นหรือเปล่า อุ้ยเยอะนะ เยอะนะนี่ ดอกหนึ่งนี่ ตรงนั้นอะค่ะ นี่ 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 นี่ค่ะ นี่ อุ้ยมี อุ้ย นี่ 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 เห็ดหลังบ้านจ้ะทุกคน ตรงนี้มันเป็นร่มพะยอม ไม่มีเห็ดแดงตรงนี้ นี่หนึ่ง สอง เห็ดเขาเรียกเห็ดหน้าวัวหรือเปล่านี่แหละ จำไม่ได้ เดี๋ยวให้น้องมันดูให้ มันรู้จักเห็ด ค่ะ เก็บเห็ดนำกันเด้อทุกคน นี่ค่ะ นี่ดอกเล็กๆ เก็บไปเก็บมาเก็บเล่นๆนะคะ นี่ นี่นี่ เห็นไหม จะเต็มตะกร้าจริงๆนะ เห็ดหลังบ้านของเราเองนะคะ ไม่ได้ปลูกนะ เมื่อกี้ตรงกอไผ่ไม่รู้เห็ดอะไร มีดอกหนึ่ง แก่หรือยัง แก่หรือยังคะ ได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ อุ้ยมันแก่แล้วค่ะนุ่น เห็ดแก่ เดี๋ยว รอดูอีก ระวังกลัวมัน กลัวเหยียบ แก่แล้ว ตรงนี้ตรงนี้ อุ้ย อุ้ย นี่ ค่ะ นี่ค่ะ ฝนตกมาหลายวันนะคะ เห็ดก็เริ่มออก วันนี้คนน่าจะไปเก็บเห็ดกันที่โคกเยอะ อันนี้มันแก่แล้วเนี่ย เนี่ยไม่ทัน โอ้ย นี่เดินดูหน่อไม้นะคะ ก็เลยว่า จะเจอเห็ดแดง เลยลองดูว่า เดินเลาะรอบบ้านหน่อย เพื่อเห็ดจะออก มันก็ออกจริงๆนะ เนี่ย นี่ค่ะ เห็ดอะไรไม่รู้ อันนี้คือเราไม่กล้าเก็บนะ ไม่เคยกินแบบนี้ค่ะ ก็เลยไม่เก็บออกไป เนี่ย เห็ดอันนี้ค่ะ เยอะขึ้นเยอะเลย ไม่เคยกินก็เลยไม่เก็บ เก็บไม่ได้ อันนี้ อันนี้เห็ดอะไรคะ เหมือนเห็ดปวกเลย เห็ดพวกนี้ เห็ดกอไผ่หรือเปล่าคะ นี่ค่ะ ค่ะ เยอะ ไม่รู้ ไม่เคยกิน ไม่เก็บดีกว่า เห็ดในป่าก็คงจะออกเยอะค่ะ ช่วงนี้ ฝนก็ตกบ่อยอยู่ นี่หน่อไม้ออก หลายกออยู่ค่ะ คงจะเดินเก็บแค่นี้แหละ ยุงเยอะค่ะทุกคน หลังบ้าน อยากเจอเห็ดปวกบ้างอะ เห็ดโคน ไม่มี ปีที่แล้วมันมีเห็ดโคนดอกเล็กขึ้นนะคะ อยู่ฝั่งนั้น ฝั่ง ฝั่งรีสอร์ทฝั่งโน้นมี เดี๋ยวรอสักหน่อยคงขึ้นแหละ อุ๊ย แก้วมังกรสุกแล้ว เดี๋ยว แค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้ พาทุกท่านมาเดินเล่นๆเก็บเห็ดแดงกับเห็ดหน้าวัวนะคะ ไปแล้วจ้า